วันนี้มาห้าคนครับ หมายนี้หมายเดิมที่ เคยลง อี พี แรกไปแล้วครับ ลงคลิปไปแล้วหนึ่งหนึ่งช่วง อันนี้มาซ้ำครับ ไม่รู้จะเจอตัวไหมวันนี้มามาห้าคน เดี๋ยวดูในคลิปนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับอีจุ๊บ ตัวใหญ่ก็อยู่ครับ ครับ เดี๋ยว ติดตามดูผลงานในน้ำครับ ใช่ครับ ลืมเปิดกล้องไม่ได้ช็อตยิง ตัวเล็กครับตัวไม่โตครับไม่เท่าไหร่ครับ สวยครับ